ครับก็สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มากันในช่วงยามเย็นนะครับวันอาทิตย์นะครับผมก็ในช่วงเช้าลงไปให้แล้ว1คลิปนะครับ1 EP นะครับก็ได้มีบางส่วนนะครับเช่าบูชากันออกไปนะครับพอดีในช่วงนี้ก็มีมาอีกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับใหม่เก่าค้าเข้ากันไปเช่นเคยครับผมครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าเป็นวันหยุดมีเวลานะครับผมก็จะลงให้วันละ2รอบนะครับผมแต่ถ้าวันไหนเป็นวันธรรมดาหรือว่ามีภารกิจอะไรก็อาจจะลงรอบเดียวหรือว่าหยุดบ้างอะไรบ้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมแต่ก็มีมาแบ่งปันกันแทบทุกวันอย่างแน่นอนนะครับผมฝากด้วยครับฝากกดติดตามช่องแก้วกัลยาไว้ด้วยนะครับหากท่านกดติดตามนะครับท่านจะไม่พลาดทุกๆคลิปทุกๆ EP ที่ผมลงนะครับผมแล้วก็ช่องของเราครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเราส่งออกทุกวันนะครับผ่านไปรษณีย์ไทยรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านแล้วชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมโทรนะครับ087-572-8906น้องแก้วรอรับสายนะครับผมหรือจะทัก ID Line 087-572-8906ครับผมเน้นย้ำทุกๆคลิปครับดูให้ชอบนะครับเพราะว่าพระทุกองค์นะครับเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลนะครับต่างที่มาส่วนใหญ่จะเป็นพระเช่าเหมารวมนะครับผมทราบบ้างไม่ทราบบ้างต้องขออภัยนะครับจึงอยากจะฝากทุกท่านครับดูให้ชอบดูให้ละเอียดนะครับไม่ต้องเกรงใจพวกเราแล้วก็ค่อยมาเช่าบูชาไปนะครับ โอเคมาดูเป็นเหรียญแรกเลยครับผมนี่นะครับเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับหลวงพ่อสุดนะครับผมนี่หลวงพ่อสดนะครับผมวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผมนี่เป็นเนื้ออัปปาก้าดูครับ หลวงพ่อสดเนื้ออัปปาก้านี่ก็เพิ่งจะได้มานะครับผมนี่ได้มาเป็นเหรียญแรกเลยนานๆจะเจอนะครับผม เหรียญนี้ก็สภาพแบบว่าบ้านๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับมีรอยจมูกหน่อยอะไรหน่อยแต่ความคมรายละเอียดยังชัดเจนอยู่นะครับผมนี่นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับผม นี่ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนึง นี่นะครับนี่ชัดละนี่นะครับผมนี่ประมาณนี้ครับผม เม็ดตาหน้าตารายละเอียดติดคมชัดนะครับผมมีผิวเปิดบ้างนิดหน่อยนะครับจมูกโดนนิดนึง นี่นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าเอา700ครับผมที่ระลึกในงานนะครับการถวายภัตตาหารนะครับผมวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับนี่ นานๆจะเจอครับผม700 บาทนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมต่อมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้เก่าๆเลยครับเนื้อทองแดงห่วงเชื่อม คลาสสิกมากนะครับผมเก่าๆแบบคลาสสิกเลย นี่นะครับมีคราบมีอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ผิวผมซูมให้ดูนี่ดูครับ รายละเอียดติดคมชัดนะครับตัวหนังสือนะครับดูครับผมหน้าตานะครับ แล้วพื้นเหรียญดูครับผมสวยแบบ คือแบบคลาสสิกอะครับผมเก่าๆเลยครับผมนี่ห่วงเชื่อมโบราณแบบนี้นะครับผม นี่นะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเอา 1,000 บาทครับผมเนื้อทองแดงเก่าๆครับ เหรียญสวยๆนี่นะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาครับผมเป็นเหรียญพัดจีนนะครับนี่อันนี้เป็นพระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีปลุกเสกไว้ปี 45 นะครับผมเหรียญพัดจีนนะครับเผื่อใครหาไว้ เสริมสิริมงคลนะครับผมแก้ปีชงอะไรเงี้ยนะครับพัดสิ่งไม่ดีออกไปพัดสิ่งดีๆเข้ามานะครับเหรียญพัดจีนนี่นะครับที่บอกว่าเป็นของอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีก็คือมีโค้ดชัดเจนนี่เห็นไหมครับ นี่ต่อโค้ดด้านนี้เป็นสัญลักษณ์ครับผม นี่นะครับเหรียญพัดจีนแบ่งปันเอา500นะครับผม นี่สวยเดิมครับนี่นะครับผม นี่นะครับสวยเดิมนะครับเนื้อทองแดงรมดำดูครับรายละเอียดคมชัดสวยๆครับผม500 บาทพอครับผมเผื่อใครอยากได้ไปแก้ปีชงเสริมสิริมงคลนะครับต่อมาครับผมเป็นเหรียญท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมนี่ สวยๆนะครับผมอันนี้ปี 2514 นะครับรุ่นแรก นี่นะครับต่อโค้ดชัดเจน3โค้ดเลยครับผม นี่ก็นานๆจะเจอนะครับเหรียญแบบนี้สวยๆครับผมดูครับ นี่หน้าตาคมชัดต่อโค้ด1 2 3นะครับนี่ต่อโค้ด3จุดชัดเจนนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำสวยๆครับ หน้าตาคมชัดจมูกโด่งๆเลยครับดูครับผม นี่นะครับ3โค้ดนะครับชัดๆสวยๆครับผม นี่เหรียญนี้ขอ700 บาทนะครับนี่นะครับรุ่นแรกนะครับผมปี 2514 นะครับผมสมปรารถนาทุกประการนะครับท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมสายเสี่ยงโชคครับผมสายการพนันทุกชนิดนี่นะครับบูชาติดตัวไว้นะครับสุดยอดมาก ต่อไปครับผมเป็นเหรียญเนื้อทองแดงหลวงพ่อมุมนะครับวัดปราสาทเยอเหนือนะครับผมนี่ก็เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์แห่งสายอีสาน นี่นะครับดูขอบตัดให้ผมให้ดูภาพรวมก่อนนะขอบตัดหนาๆคมๆเหรียญไม่บวมนะครับผมสวยๆเลย แล้วรายละเอียดติดชัดมากดูครับนี่หน้าตาคมชัดจมูกโด่งเห็นไหมครับ นี่นะครับรายละเอียดนะครับนี่ดูเส้นคมๆครับผมหลวงพ่อมุมนะครับสุดยอดเกจิอาจารย์สายอีสานอีกหนึ่งท่านนะครับจังหวัดศรีสะเกษ นี่นะครับแบ่งปันเอา500 บาทพอครับผมเหรียญนี้นะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้เช่าบูชานะครับผม500นะครับปี 2517 นี่ปีลึกนะครับผมนี่ ดูตัวหนังสือครับวัดปราสาทเยอะเหนือนะครับ500พอครับผมนี่แบ่งปันกันไป พอต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงรุ่นเสือบินนะครับผมนี่สวยๆเลยครับกระไหลทองสวยๆสวยจริงครับผมตอก3โค้ดนะครับเสือบินเอา800 บาทครับผมปี20นะครับรุ่นเสือบินหลวงพ่อสุดปี20ดูขอบตัดคมๆครับ นี่นะครับผมซูมให้ดูโค้ดก่อน1โค้ดนี่เห็นไหมครับ1โค้ด2โค้ด3โค้ดนะครับสวยๆครับรุ่นเสือบิน หน้าตาคมชัดนะครับผมนี่นะครับดูผิวสวยๆครับกระไหลทองเดิมๆมีรอยนิดหน่อยนะครับตามธรรมชาตินะครับแต่ภาพรวมแล้วสวยมากนะครับนี่ดูครับผิวจริงสีนี้เลย นะครับผม ปี 2520 นี่ไหมครับดูเส้นคมๆด้านหลังเหรียญครับผม ชัดเจนนะครับผิวสวยๆ800 บาทครับผมเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญยอดนิยมนะครับเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับนี่วัดบ้านจานนี่ก็สุดยอดเกจิอาจารย์นะครับผมของจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ได้สายอีสานมานะครับผมเหรียญนี้สวยนะครับประหลอดทองแดงลมดำประหลอดลุ้งๆเลยครับผมนี่เหรียญใหม่นะครับเพิ่งได้มา สวยๆเลยครับตอกโค้ดชัดเจน นานๆจะเจอเหรียญสวยๆนี่ครับประหลอดลุ้งๆถ้ามองผ่านเลนอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับแต่องค์จริงผิวสวยนะครับดูถ้าสะท้อนแสงแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยต้องมองสะท้อนแสงผิวสวยครับองค์จริงนะครับดูเส้นคมๆครับผมโค้ดชัดๆนี่เห็นไหมครับ นี่ดูรายละเอียดหน้าตาคมชัดนะครับผมนี่ นะครับเหรียญหลวงปู่หมุนด้านหลังก็สวยด้านหลังสวยมากครับออกลุ้งๆเลยคราบเก่าๆเลยนะครับผม นี่นะครับ9999 ล้านเอา900 บาทนะผมเหรียญนี้สวยๆครับ นี่เหรียญสวยๆนะครับปูหมุนเอา900ต่อมาครับผมเป็นเหรียญ ทองแดงลมดำลงยานะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นแรกปี07นี่นะครับส่วนใหญ่จะเจอพวกกระไหลเจออะไรนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยานะครับ นี่นะครับเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับสวยๆเอา500 บาทพอครับผมแบ่งปัน จมูกโด่งๆเลยครับนี่รายละเอียดคมชัดนะครับผม นี่นะครับรุ่นแรกปี07นะครับผมเนื้อทองแดงลมดำสวยๆครับ500 บาทพอครับผมนี่นะครับ <coughs> พระอาจารย์ฟันต่อมาครับผมเป็นเหรียญเจริญพรนะครับหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่นะครับเอ้ยไม่ใช่เหรียญโทษทีไม่ได้เหรียญเจริญพรเหรียญเสมานะครับผมนี่หลวงปู่ทิมนะครับผม นี่เนื้อทองแดงลมดำหน้ากากชุบทองต่อโค้ดชัดๆ นี่นะครับดูโค้ดชัดเจนนะครับผมนี่นะครับ นี่ต่อโค้ด1ที่นะครับผม นี่2ที่นะครับ3ที่นี่โค้ดชัดเจนนะครับผมหน้ากากสวยๆครับ ดูรายละเอียดคมชัดนะครับผม นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญนี้เอา800 บาทครับผมสวยๆนี่นะครับผมที่ระลึกฉลองอายุนะครับ8รอบนะครับผมนี่ วัดละหารไร่นะครับผมปี18นะครับผมนี่ นะครับปี18สวยๆครับ นี่นะครับผมเหรียญเสมาหลวงปู่ทิม800ครับผม นะครับต่อมาเป็นเหรียญอัปปะก้าหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับนี่ นะครับดูขอบตัดหนาๆสวยๆไม่บวมนะครับผมแต่อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะถูกสร้างย้อนที่ระลึกหรือว่าอย่างไรนะครับผมแต่เป็นเนื้ออัปปะก้า นี่นะครับสวยๆเลยครับผมนี่เก่าๆนะครับ นี่หลวงพ่อกันนะครับผมแบบนี้นะครับน่าจะสร้างย้อนนะครับดูจาก ลักษณะของเหรียญแล้วนะครับแต่ย้อนในวาระใดอันนี้ไม่มั่นใจ นะครับเผื่อท่านใดดูเป็นนะครับผมแบ่งปันเอา500 บาทพอครับผมเหนือปากกานะครับ เนี่ยที่ระลึกในการนะครับน่าจะสร้างย้อนนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าย้อนในวาระใดนะครับเอา500ครับผมหลวงพ่อกันนะครับถัดต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นเหรียญโบราณเหรียญหล่อโบราณ เก่าๆเลยนะครับผมเนี่ยเนื้อโลหะเก่าๆเลย นะครับ อันนี้น่าจะต่ำกว่าปี 2500 อย่างแน่นอนนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าออกที่ใด นะครับเผื่อท่านใดทราบนะครับผมเอา500 บาทพอครับผม นี่นะครับเหรียญเก่าเหรียญหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่นะครับผมไม่ทราบที่จริงๆได้มาแบบนี้เลยนะครับเอา500 บาทพอครับเผื่อท่านใดรู้นะครับเก่าจริงนะครับผม500นะครับต่อมาครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญหันข้างนะครับผมสวยๆเลยดูขอบตัดหนาๆคมๆครับผมนี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่น ปี 15นะครับรุ่นพิเศษนี่สวยๆเลยครับผม นี่นะครับเอา500 บาทครับผมเผื่อใครอยากได้ไว้บูชาครับ500 บาทนะครับ นี่นะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นหันข้างสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ปี 15ครับผมรุ่นพิเศษปี 15เอา500ครับ สวยๆครับเดิมๆ500 บาท ต่อมาครับผมเป็นเหรียญพุ่มข้าวบินนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงนะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยเมืองพิจิตรนะครับกระไหลทองสวยๆครับดูขอบตัดคมๆนี่นานๆจะเจอนะครับผมเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะครับ2472นี่นะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับดูครับดูรายละเอียดของเหรียญนะครับเก่าจริงครับผมดูเหรียญนี้กระไหลแบบนี้เลยครับกระไหลทอง เหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับผมวัดท่าหลวง นี่นะครับสวยๆนานๆเจอครับ นี่นะครับกระไหลแบบนี้เลยนะครับเมืองพิจิตรนะครับผมแล้วก็มียันอักขระประมาณนี้ 1,000 บาทครับผมเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงเหรียญรุ่นแรกครับผมเหรียญหล่อโบราณเหรียญโบราณทรงพุ่มข้าวบินนะครับ <coughs> ต่อมาครับผมเหรียญหลวงปู่สวงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับนี่นะครับ หลวงปู่สวงนี่ก็สายอีสานนะครับสุดยอดเกจิอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับลูกศิษย์ลูกหามากมาย ดูครับความคมสวยคมครับจมูกโด่งนะครับผมรายละเอียดริ้วจีวรคมชัดนะครับดู นี่หลวงปู่สวงนะครับสวยๆครับ นี่หลวงปู่สวงนะครับ <coughs> รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนี่ นี่นะครับเหรียญนี้เอา500 บาทครับผมแบ่งปันกันนะครับผมต่อมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่ออกวัดบ้านแคนะครับอันนี้เป็นเหรียญเขาสร้างย้อนที่ระลึกนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่เขาทำย้อนปี15นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเงิน นี่นะครับผมอันนี้ทำย้อนที่ระลึกนะครับ สวยๆเลยนะครับเนี่ยหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคเผื่อใครอยากได้ไว้ครับมาให้เด็กของผมเอา500พอนะครับ นี่หน้ากากเงินนะครับผม นี่นะครับเดิมๆครับหลวงพ่อกวยวัดบ้านแค นี่นะครับเหรียญสร้างย้อนที่ระลึกนะครับ นี่500นะครับผม นี่นะครับยกช่อฟ้าศาลาวัดเดินบาง นี่นะครับ500 บาทครับผม ต่อมาครับผมเป็นเหรียญอัปปาก้านะครับผมเหรียญอัปปาก้านะครับหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับแต่อันนี้จะเป็นแบบผิวหิ่งๆเลอะๆหน่อย ผมซูมให้ดูนี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับผมเก่าๆเลอะๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ แต่ก็ยังพอเห็นเส้นคมๆของเหรียญนะครับผม หลวงปู่ทวดหลัง หลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08นะครับผมดูหน้าตาคมชัดครับ นี่นะครับผมเหรียญนี้เอา700 บาทครับผม700นะครับต่อมาครับผมเป็นเหรียญพระนเรศวรนะครับหลังยันเกาะเพชรปี43นี่นะครับ เหรียญเนื้อทองแดงสวยๆครับผมพระนเรศวรนะครับออกที่ วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมต่อโค้ดชัดเจนนี่นะครับมีโค้ดชัดเจนนะครับหน้าตาคมชัด นี่นะครับผมเหรียญพระนเรศวร นี่นะครับเดิมๆครับผม หลังยันแบบนี้หลังยันก่อเพชรนะครับปี4243นะครับอันนี้ได้เกจิดังหลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสก เหรียญนี้เอา500 บาทครับผมสวยๆครับเดิมๆ500 <coughs> ต่อมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดอีกหนึ่งเหรียญนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผมนี่เหรียญแบบนี้ ให้ดูขอบครับขอบตัดคมๆครับผมนี่ขอบตัดคมๆหลวงพ่อสุดวัดกาหลง นี่นะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมนี่ต่อโค้ดนะครับหน้าตาคมชัดเส้นคมๆระหว่างเหรียญชัดเจนครับดู นี่งานฉลองอายุครบ6รอบนะครับปี 2517 นี่นะครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่ดูครับเส้นคมๆเหรียญนี้เอา700นะครับ สวยๆครับผมหลังยันแบบนี้นะครับวัดกาหลง นี่นะครับเอา700 บาทครับผม700นะครับต่อมาครับผมเหรียญชินราชเหรียญนี้ต้องบอกว่าผมเคยลงมาแล้วเมื่อ 2-3 EP ที่ผ่านมานะครับเหรียญชินราชหลังอกเรานะครับเลี่ยมวินเทจเปิดหน้าเปิดหลังนะครับผม นี่นะครับรอท่านใดมาบูชานะครับเป็นเหรียญเก่า นะครับเหรียญชินราชนะครับผมพระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่ที่วัดใหญ่นะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญเก่าหลังอกเรา เลี่ยมเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังผิวอาจจะเลอะบ้างตามธรรมชาตินะครับผม แบ่งปันราคาพิเศษครับผมเหรียญนี้เอา700พอนะครับผม700 บาทนะครับ นี่แล้วก็อันนี้ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับไอ้โทษทีครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนี่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเป็นเหรียญเก่าเลี่ยมวินเทจเหมือนกันเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ นี่เป็นเหรียญกระไหลทองนี่กระไหลทองเดิมๆเก่าๆนี่นะครับส่วนจะทันหลวงพ่ออะไรไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับก็ฝากทุกท่านลองดูแต่ดูเก่าดีครับผมจากลักษณะการเลี่ยมจากพื้นเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับดูหน้าตาครับผมเม็ดตาคมชัด เลอะๆหน่อยเพราะว่าเขาจะเลี่ยมแบบเปิดหน้าไว้นะครับแต่ปิดหลังนะครับ เลี่ยมแบบเลี่ยมวินเทจโบราณโบราณนะครับผมประมาณนี้ก็ไหลทองนะครับผมสวยๆเลย สวยแบบสวยธรรมชาตินะครับสวยคลาสสิกอะครับผมนี่ ด้านหลังเลี่ยมปิดไว้นะครับผม นี่นะครับผม เหรียญนี้ขอ900 บาทครับผมเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเก่าๆดีครับผมสวยๆนะครับ900นะครับผมต่อมาครับผมเป็น ขุนแผนพิมพ์คู่แบบนี้นะครับ จะบอกไงดีอันนี้ไม่ทราบที่นะครับหนักด้วยครับไม่ทราบกู่เหมือนกัน นะครับผมนี่ขุนแผน คู่แบบนี้อันนี้เป็นตลับนะครับผมเป็นตลับ น่าจะไม่ใช่เงินนะครับน่าจะเป็นสแตนเลสผมตีเป็นสแตนเลสนะแต่ดูเก่ามากนะครับถ้าเป็นเงินก็ดีไปนะครับแต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่เงินน่าจะเป็นสแตนเลสนะครับผม นี่นะครับตลับหนาๆเลยครับดูครับผม แกะลายหนาๆตลับหนาๆนะครับขุนแผนพิมพ์คู่อันนี้ต้องบอกว่าไม่ทราบที่จริงๆนะครับแต่ดูเก่า สวยด้วยนะครับดูครับดูเนื้อหาครับผมนี่ เห็นไหมครับซูมให้ดูเนื้อหานะครับ เก่าๆเลยครับผมนี่นะครับ นี่นะครับขุนแผนพิมพ์คู่นะครับผมนี่ เก่าดีครับผมเก่ามากนะครับดูครับดูสวยด้วยนะครับส่องก็มีรายละเอียดชัดเจน นี่นะครับผมขุนแผนพิมพ์คู่นะครับไม่ทราบกุพร้อมตลับแบบนี้นะครับ ผมขอ800 บาทครับผม นะครับนี่นะครับดูเก่าดีครับผมแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่นะครับผม800ครับผม800 บาทนะครับขุนแผนพิมพ์คู่พร้อมตลับ นี่ตลับหนาๆเลยนะครับผม <coughs> ต่อมาเป็นขุนแผนอุ้มนางนะครับ แบบนี้อันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับผมข้างหลังกุมารเรียกทรัพย์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อดิน เก่าๆไม่ทราบที่นะครับ อันนี้เอา500ครับผม เผื่อใครชอบครับได้มาบ้านๆแบบนี้เลย อุ้มขุนแผนอุ้มนางนะครับ ชัดไหมเอ่ย ชัดละขุนแผนอุ้มนางนะครับผม ข้างหลังกุมารเรียกทรัพย์นะครับ นี่นะครับกุมารเรียกทรัพย์นะครับผม เนื้อดินนะครับเก่าๆไม่ทราบที่นะครับ500ครับผม นี่นะครับไม่แตกไม่หักนะครับพระสมบูรณ์500 บาทนะครับสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะครับเนื้อแตกลายงาประมาณนี้ นี่นะครับผมสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่เนื้อแตกลายงาสวยสมบูรณ์ไม่แตกหักนะครับผม อันนี้ก็เอา500เหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม500 บาท นี่นะครับผมเนื้อดูเก่าๆแก่งๆไม่ทราบกุนะครับไม่ทราบที่ ไม่แตกไม่หักนะครับผมสมบูรณ์ เอา500 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญ25 สตางค์วัดนะครับสูง7 เซนนะครับผมวัดละตอก3โค้ดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ1โค้ด2โค้ด3โค้ด หน้าตาคมชัดนะครับผมนี่นะครับสวยๆครับผม นี่นะครับหน้าตาคมชัด เนื้อทองแดงรมดำนะครับผมนี่สูง7 เซนนะครับขนาดสูง7 เซนที่ระลึกนะครับฉลองพุทธกาล 2500 นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้เอา500 บาทพอครับผมแบ่งปันกันนะครับผมต่อมาเป็น ซุ้มกอไม่ทราบกุนะครับผมนี่นะครับเลี่ยมแบบเก่าๆเลยนะครับเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับผมซุ้มกอ น่าจะเป็นเนื้อดินนะครับเขาน่าจะไปลงรักปิดทองนะครับผมสวยเลยนะครับเนี่ย นะครับพิมพ์ทรงกดพิมพ์ชัดนะครับแต่ถามว่าทราบที่อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับผม ลองขอภาพนิ่งกันมาได้นะครับถ้าเป็น กรอบจะลายๆหน่อยนะครับพอเวลาลงผ่านเลนแล้วอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมนี่ เอา500 บาทพอครับผมนี่ซุ้มกอไม่ทราบกุ ต่อมาครับเป็นงาแกะหนุมานนี้อยู่กับผมมา 2-3 EP แล้วนะครับผม รอเจ้าของนะครับอันนี้เป็นงานะครับผมมีรอยจานด้านฐานด้วยนะครับงาแกะหนุมานแต่ไม่ทราบที่ผมเอา700พอครับผมแบ่งปันกัน นะครับนี่ปกติงาต้องขายกันเป็นพันนะครับผม นี่เอา700นะครับผม นี่มีรอยจานที่ฐานนะครับนี่เห็นไหมครับ มีรอยจานที่ฐานแต่ไม่ทราบที่นะครับผม นี่นะครับเป็นงาแกะหนุมานขอภาพเพิ่มเติมกันมาได้นะครับผม700 บาทนี่ ต่อไปตะกรุดนะครับผมเนื้อนี่เนื้อพวกฝาบาทเก่าๆเลยนะครับเนี่ยแผ่นโลหะทองแดงฝาบาทสมัยก่อนนะครับฝั่งแล้วก็หัวตะกั่วด้านในนะครับผม1,200แบบนะครับมีทั้งแผ่นทองแดง แล้วก็น่าจะแผ่นทองแดงแล้วแผ่นทองแดงแผ่นฝาบาทเก่าๆนะครับแล้วก็ข้างในเป็นตะกั่ว อันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับแต่ดูเก่าดีนะครับผม นี่นะครับไม่ทราบที่ดูเก่าดีนะครับ แบบนี้ผมเอา500 บาทครับผม นี่ดูครับ เก่าๆเลยครับดูแผ่นครับบางๆเก่าๆยับๆหน่อยนะครับผม นี่นะครับบ่งบอกถึงการใช้งานนะครับเอา500ครับผมเผื่อท่านใดทราบครับในหัวตะกั่วแบบนี้ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู นี่หัวตะกั่วพันตะกั่วก่อนแล้วเขาก็เอาแผ่นทองแดงมาพันอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับตะกรุดเก่าแน่นอนแบบนี้นะครับผมเก่าๆแน่นอน500 บาทครับผม นี่นะครับสุดท้ายของ EP นี้นะครับเป็นมีดหลวงพ่อบุญมีนะครับผมความยาวนะครับถ้านับจากปลายมาถึงปอกนะครับผม9 นิ้วนะครับผม นี่นะครับมีดหลวงพ่อบุญมีนะครับแต่ถ้านับเฉพาะใบนะครับผมใบมีดนะครับใบนะครับใบประมาณนี้นะครับด้ามใบถึงใบเนี่ยนะครับได้5 นิ้วนะครับนี่นะครับมีดหลวงพ่อบุญมีนะครับผมก่อนหน้านี้ก็ได้มานะครับแต่ก็ หมดไปหลาย EP แล้วอันนี้ก็ได้มาเพิ่มอีก1อันนะครับผม1เล่มนะครับผม นี่เอา 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่ ปิดทองสวยๆเลยครับผมนี่นะครับมีดหลวงพ่อบุญมีเก่าๆครับ 1,000 บาทครับผม โอเคก็ <coughs> ครบถ้วนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมนี่นะครับใหม่เก่าค้าเขากันไปนะครับบางเหรียญก็เพิ่งได้มาเลยนะครับอย่างเงี้ยแถวบนเนี่ยนะครับก็เพิ่งได้มานะครับนานๆจะเจอนะครับผมบางทีลงมาเป็น100 EP แล้วเพิ่งเจอ EP นี้ก็มีนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อท่านจะ ต้องการเหรียญคณาจารย์หรือวัตถุมงคลนะครับที่จะตรงกับ EP นั้นๆนะครับผมก็ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมสำหรับท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องจากช่องแก้วกัลยาพระเครื่องไปนะครับเติมกำลังใจให้กันนะครับมีแรงออกไปหาวัตถุมงคลต่างๆนะครับสวยๆนะครับคัดสรรดีๆมาแบ่งปันนะครับผมแล้วก็เน้นย้ำให้ทุกท่านด้วยนะครับว่าดูให้ชอบดูให้ละเอียดนะครับท่านจะได้ตรงตามที่ท่านต้องการด้วยนะครับผมโอเคครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ